Advice X All Member แลก point ข้ามค่าย คุ้มได้ข้ามเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน่าจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ตื่นรู้เรื่องไอทีทุกเช้าไปกับ Awake รายการที่จะทำให้ทุกคนทันทุกข่าวไอที ยุคนี้ใครๆก็มองหาความคุ้มค่าใช่ไหมคะ ล่าสุดค่ะ Advice เนี่ยเขย่าวงการ retail ครั้งใหญ่ จับมือกับ ALL Member สร้าง Ecosystem ใหม่ เชื่อมต่อการใช้คะแนนข้ามค่าย ให้กับสมาชิกได้สิทธิประโยชน์ที่มากกว่าและเร็วกว่าเดิมค่ะ ไฮไลท์เด็ดอยู่ที่สมาชิก ALL Member ไม่ต้องรอสะสมแต้มจนท้ออีกต่อไปค่ะ แค่มี เจ็ด คะแนนก็สามารถเลือกรับส่วนลดของ Advice ได้เลย ถูกต้องค่ะ แค่ เจ็ด คะแนนเท่านั้น แต่ว่าจะแลกอะไรได้บ้าง มาดูกัน เริ่มจาก เจ็ด คะแนนรับส่วนลดทันที ห้าสิบ บาท เมื่อช็อปครบ ห้าร้อย บาทค่ะ หรือจะจัดหนัก เจ็ด คะแนนรับส่วนลด สี่ร้อย บาท เมื่อซื้อ AirPods สี่ รุ่น เอ็น ซี งานซ่อมก็มานะคะ เจ็ด คะแนนเนี่ยสามารถลดค่าบริการซ่อมที่ Advice ไปเลย ห้าร้อย บาท ไม่ว่าจะเป็นคอม โน้ตบุ๊ก มือถือหรือเครื่องปริ้นได้หมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะ Ecosystem ใหม่ที่ Advice ตั้งใจขยายจักรวาลของสินค้า ไอ ที ด้วยการเชื่อมต่อคะแนนให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวัน แต้มที่มีเนี่ยอย่าปล่อยทิ้งนะคะ แวะมาใช้ได้เลยที่ Advice ลดได้ทันทีค่ะ ยังไม่หมดค่ะสำหรับสมาชิก Advice Plus เมื่อช็อปเสร็จ สามารถเดินเข้า เซเว่นอีเลฟเว่น ต่อได้เลย ใช้แค่ สิบเอ็ด คะแนนก็แลกความอร่อยได้ทันที ได้ สิบเอ็ด คะแนนนะคะ สามารถลดได้ สิบ บาทสำหรับ All Cafe แก้วโปรด หรือจะ สิบเอ็ด คะแนนลด สิบ บาท เพื่อแลกซื้อแซนด์วิชแฮมชีสหรือไส้กรอกชีสรองท้องก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่า Advice เนี่ยไม่ได้หยุดแค่เรื่อง ไอ ที เท่านั้นนะคะ แต่ยังเชื่อมโยงทั้งช็อป กิน ดื่ม ให้คุ้มในทุกวันค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าแก๊ง Advice Plus เนี่ยรีบเลยนะคะ สมัครง่ายสิทธิ์เยอะคุ้มหลายต่อ กดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมเริ่มต้นความคุ้มค่าที่ Advice นะคะ แล้วพบกับข่าว ไอ ที ที่น่าสนใจได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์ข่าวไวเข้าใจง่าย สไตล์คนในทีกับ Awake ที่ Advice ครับ